สวัสดีครับ พบกับช่องทินภัทรเกม Caster วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Brookhaven นะครับ นี่เขาก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ นี่ดูสังเกตตรงนี้นะครับ และกลับว่าผมจะมาซื้ออพาร์ตเมนต์แต่ว่ามีคนซื้อไปแล้วนะครับ ชั้นบนมันเป็นแบบเสีย Robux นะครับ นี่ ต้องใช้ Robux ซื้อ นี่นะครับ เราจะขอรถสักคัน เอาคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะไปซื้อบ้านนะครับ อัปเดตใหม่มันมี ให้เราสร้าง ให้เราสร้างร้านอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู ก่อนอื่นเราขอเลือกที่ดินก่อน เราจะเอาที่ดินนี้นะครับ ที่ดินที่ 13 แล้วก็ผมจะไปให้ดูร้านอาหารนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็จะเอาแต่ผมจะอันนี้ไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปจอดรถ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับ ไม่ใช่ 10 โมง เดี๋ยวขอปิดไฟไว้ก่อนเปลืองไฟนะครับ แล้วก็ร้านจะเปิดตอนเช้า ใส่คำว่าโค้ด อันนี้มันจะเป็นร้านเบเกอรี่นะครับ ผมจะทำให้เป็นร้านพิซซ่า แล้วก็เปลี่ยนสีร้านพิซซ่าสักหน่อย ผมชอบสีเหลืองๆ แล้วก็ปิดม่านไว้ ปิดไฟ เพราะว่าเราจะไปนอนนะครับ จะมีห้องนอนสองห้องนอนทำไมเราอยู่คนเดียว ไม่ต้องอาบน้ำ เพราะว่าหนาวนะครับ อันนี้ผมทำเสียงละเมอนะครับ ละเมอหิว ไหนดูกล้องวงจรปิดซิว่ามีใครมา ที่ร้านเปล่า เพราะว่าเราจะได้เปิดนะครับ โอเคไม่มี งั้นเราขอไม่นอนนะครับ เพราะว่า คอนเซ็ปต์วันนี้คือ เราจะพาทัวร์เมือง Brookhaven นะครับ คอนเซ็ปต์ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านเรานะครับ ส่วนนี่คือธนาคาร ร้านขายเสื้อผ้า อันนี้หมอฟันนะครับ อันนี้สตาร์บัค คอฟฟี่ดูนะครับ สังเกตตัวนี้มันไม่ใช่สตาร์บัค มันเป็นสตาร์บัค สังเกตตัวนี้นะครับ อันนี้ร้านขายหนังสือ อันนี้น่าจะเป็นไปรษณีย์นะครับ อันนี้โรงเรียน อันนี้โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ร้านเกม ร้านไอติม อันนี้ผับ ขับ นะครับ ขับ อันนี้ร้านทำผม อันนี้อพาร์ตเมนต์ อันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ห้างนะครับ ห้างสรรพสินค้า ส่วนอันข้างหลังคือปั๊มน้ำมันกับที่ล้างรถนะครับ ตรงนี้คือสนามบิน ตรงนี้คือห้องพัก อันนี้คือร้านอาหาร ตรงนี้คือน่าจะเป็นสวนน้ำนะครับ มีคนไทยด้วยเหรอนะ นี่นะครับไป ส่วนที่ผมจะไปนั้นก็คือทะเลนะครับ นี่นะครับทะเล ถ้ายังไงผมก็จะมาทำ EP 2 นะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ สวัสดีครับ